สวัสดีครับผมเกษตรกรอินดี้ครับซึ่งวันนี้ครับผมจะแนะนำเพื่อนๆครับเกี่ยวกับการทำค้างผักติดชายคาบ้านครับซึ่งหลายคนบอกว่าจะแปลกตรงไหนเอาจริงครับก็ไม่ได้แปลกครับแต่เผอิญว่ามันเป็นวิธีการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของแสงแดดครับซึ่งวันนี้ครับผมมีปัญหาในเรื่องของแสงแดดที่ส่องมาบริเวณโต๊ะตั้งม้าหินตรงชุดนี้ครับ ซึ่งชายคาข้างบนครับมันเป็นชายคาที่ถูกสร้างก่อนนะครับและไอ้ม้าหินชุดนี้มาทีหลังครับแล้วเวลาแขกไปใครมาครับมักจะนั่งบริเวณม้าหิน2ตัวนี้ครับ แล้วช่วงประมาณเที่ยงครับบ่ายๆจนถึงเย็นครับจะโดนแดดเต็มๆครับเพราะแดดจะส่องมาบริเวณนี้ครับ ซึ่ง เมื่อก่อนจะไม่มีแดดครับเพราะเนื่องจากว่าผมก็จะมีกิ่งมะขามครับบังอยู่นะครับแต่ระยะหลังครับผมเพิ่งตัดกิ่งมะขามทิ้งทั้งหมดเลยครับ กิ่งมะขามที่ติดกับชายคาบ้านผมจะตัดทิ้งครับเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวใบมันร่วงที่ชายคาครับมันจะทำให้หลังคาเราผุก่อนครับผมก็เลยตัดปัญหาด้วยการตัดทิ้งครับแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าแดดโดนเต็มๆครับผมก็เลยจะหาวิธีในการแก้ปัญหาครับโดยที่จะทำหลังคาให้มีร่มเงาแต่ต้องเป็นธรรมชาติครับคือถามว่าถ้าเกิดผมต่อชายคามาเลื้ออันนี้ไปและต่อชายคามาปักเสา2ต้นก็จบแล้ว ใช่ครับ อันนั้นคือความคิดของแต่ละคนครับแต่สำหรับผมผมต้องการความเป็นธรรมชาติครับชายคานี้ก็จะไว้เหมือนเดิมแต่จะมีชายคาที่เสริมขึ้นมาเป็นค้างผักครับ ซึ่งสามารถได้ประโยชน์ได้ครับคือผมไม่ต้องการแบบชายคาถาวรครับผมต้องการให้ชายคามันอิงกับธรรมชาติกับบริเวณในส่วนของบริเวณบ้านผมครับผมก็เลยจะทำค้างผักตรงนี้ครับเดี๋ยวมาดูครับว่าค้างผักที่เราทำหน้าตาจะเป็นไงมาดูครับ ผมก็ได้ทำการขุดหลุมไปแล้วครับบริเวณเสานี้ครับ แล้วก็อีกหลุมนึงก็คือเสานี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ลงเสาครับเสาที่ผมใช้นะครับก็เนี่ยฮะ ก็เป็นในส่วนของ เหลือใช้ครับจากที่บ้านครับอันนี้ก็คือต้นสักครับที่ตัดทิ้งไว้ตั้งนานแล้วครับ แล้วมันไม่ผุครับแล้วก็ไม้ไผ่อันนี้คือเสาไม้ไผ่ครับที่ผมซื้อมาจาก น่าจะจาก ปาจีนนะครับไม้จะค่อนข้างหนาครับนี่ฮะ มันเหลืออยู่แค่ลำเดียวครับผมก็เลยจะใช้ประโยชน์ครับรวมถึงนะฮะก็เป็นในส่วนของไม้ไผ่ครับที่ผมปลูกไว้ที่บ้านครับ เดี๋ยวผมจะต้องทำการมาทำเป็นค้างผักครับอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มทำดีกว่าครับ นี่นะครับก็เสร็จแล้วครับ กับชายคาบ้านนะครับ ที่ทำเป็นค้างผักนะครับ ซึ่งก็ถือว่าลงตัวครับกับพื้นที่บริเวณบ้านผมนะครับ นะฮะก็ เป็นค้างผักที่ต่อมาจากชายคานะครับ ซึ่งบริเวณจุดนี้ครับผมจะไม่ได้ทำยาวไปจนถึงหลังคาข้างในนะครับจะทำแค่บริเวณชายคาพอดีครับเพราะเผื่อกรณีที่มันมีลูกมีผลนะครับเราจะได้เด็ดง่ายๆครับแล้วความสำคัญว่ามันก็จะไม่เลื้อยขึ้นไปสู่หลังคานู้นครับหรือต้นไม้ครับ ก็เลยทำเอาแค่นี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับค้างผักที่ผมแนะนำเพื่อนๆทำในวันนี้ครับไม่ยุ่งยากนะครับทำง่ายๆครับบางคนจะไปลงทุนใช้เสาเป็นปูนทำต่อมาเป็นชายคาใช้แผ่นเมทัลชีทหรืออะไรก็ตามครับมันลงทุนเยอะครับวันนี้ผมทำแบบให้มันเรียบง่ายสะดวกและข้อสำคัญครับมันเข้ากับบรรยากาศพื้นที่ในบ้านผมครับเพราะเนื่องจากว่าข้างหลังก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับลมก็จะได้โกกเข้ามาครับถ้าเกิดเราใช้สังกะสีครับมันจะมีความร้อนจากหลังคาสะท้อนลงมาทางด้านล่างครับ ก็เนี่ยฮะก็เพื่อนๆครับสนใจครับไปทดลองทำตามได้ครับก็สำหรับเพื่อนครับใครที่เปิดมาดูคอนเทนต์คลิปนี้ครับแล้วยังไม่เคยกดติดตามกับทางช่องสตูดิโอเพียงไงฝากกดติดตามได้ช่องครับ เมื่อกดติดตามครับมันจะขึ้นรูปกระดิ่งครับนะฮะไปกดที่รูปกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนครับ ก็สำหรับเพื่อนครับใครที่ดูคอนเทนต์คลิปนี้ครับ ก็ยังไงอย่าลืมนะครับให้กำลังใจผมแบบรัวๆได้เลยครับ จากนั้นครับเมื่อเห็นคอนเทนต์คลิปนี้มีประโยชน์ครับก็บอกแชร์บอกกล่าวกับเพื่อนๆอีกหลายคนครับให้เป็นวิทยาทานได้ครับก็คือกดที่แชร์ครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรอินดี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ